พุทธวจนังจนะยมาเสสันเตนะโสมวิจินาจิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมกรานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุง
เสร็จแล้วมาถือเอาแม่เด้อ ไปค่ะร่วมทำบุญตักบาตรกันค่ะ
มาใส่บาตรด้วยกันเด้อค่ะมาทำบุญที่บ้านสาว
วาทาปิโรปิธรรม
วันเสาร์มันก็จะ
ปานนะคะวัน
นังอติ
มี
นี้
วันเสาร์
อันทโพดังปัญญาปฏิปัจจริโตจิต
ไปซื้อก่อนไหมฮะ
ยายแตงโมก็ใส่แล้ว
วามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทภุช
ร่วมช่วยกันใส่บาตรนะคะ
กังวิพุทธมหิติงพุทเตนะเทระภุชเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเต
นี่น้องพลอยก็ใส่บาตรเสร็จแล้ว
สวิจิ จิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขา
นะคะพี่ใหญ่ของเรานะคะคุณวัฒน์ 01
ติติภุชเกนะ ดาครั้งพระมังวิสุทธิจุติมิติภกาพิธานังญาณาคเตนะวิจิ
พ่อเปา
เจ๊แล้วบ่กับข้าวนี่เจ๊สิ
นาจิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุ
ค่อยนี่
ชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาระอัตตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานันกวิวิตานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมยนะโรสปัญโย
เจ๊เนี่ยเจ๊จะซื้อไป
นาโทหิตายาสัพพปานินางบุเรตวาบารมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเสนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามุเรสากยานังนันเทวตันเอวังสวังวิจโยโหหิชยาจุจยมังคะเรอปราชิตมันลังเกสีเสปตวิ คะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคาระสุภาพาทังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะจุเยตังพัมมจาริสุปราคินะกายกัมมังวาจากัมมังปราคินังปราคินังมโนกัมมังปณิติ
ค่อยไปใส่ก่อน
ปราคินาปราคินานิกาตวานรพันธเต ปราคิเน อวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุนจุปินังอคันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุนจุปินังอคันตังธัม
นี่นะคะ ก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทางนี้จะเป็น
นุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนนิมิตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุนจุปินังอคันตังสัง
ทางนู้นเนาะเราก็เตรียมกับข้าวกับปลานะคะ
นุภาเวนะวินาศ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใส่บาตรน้องพลอยก็นะคะ
เมตุ
ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ทุขาปยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิสิทธิยาทานังทานันตุสัตตายสีรังราคันตุสัพพะภาวนาปิรตาโหตุ
กับข้าวเราก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะถวายพระ ภัตตาหารเช้านะ ตอนนี้ก็นะคะ ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนทางพิธีก็นะคะ
ตุเทวตาคาตา ปราปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเจนะราคังพันธามิสัพพโส คารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
พระก็อยู่ข้างในนะคะ เตรียมพิธีเสร็จนะคะตอนนี้
นุ ภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
เดี๋ยวยกข้าวพระพุทธนะคะ
คือมันชื่อว่าบ้านนี่ปิดเล่น
เขาว่าเขาทำ
เอาใส่หมดแล้วบ่ครับบาตร
ใส่หมดแล้ว
คันใส่หมดแล้วก็ปิดพระบาทก็ยกมาเลยครับ
นะคะ ข้าวพระพุทธก็ไปแล้ว
ยกบาตรมาก่อน
เตรียมทำพิธีก็นะคะ เดี๋ยวก็ พอเป่าก็ยก ค่ายนะคะ ลุงค่ายก็มาช่วยกันนี่แหละเนาะ พี่ญาติพี่น้องของเรา <laughs> ช่วยกันช่วยกันนะคะ นะคะ ไม่ได้ได้อันนี้ต้อง
ที่ด้านก็ได้
นี่นะคะ นี่จะในส่วนของข้าวพระพุทธ นี่ข้าวพระพุทธก็ไปก่อน นี่นะคะ
เก็บโต๊ะเลย
จ้า แล้วก็เก็บโต๊ะเลยเก็บผ้าก่อน นะคะ ส่วนของเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะฝั่งทางนี้นะคะก็จะเตรียมภัตตาหารแล้ว นี่ก็นะคะ
เก็บไปห้ามุมเลย
พักเลยก็ได้
เวลามันมาแต่หึงไปว้าวมันดู
<laughs>
ไหม มาดูแบบนี้
พับขามันเข้าเลย
พาเข้ามานึง
เอาผ้าใหญ่มาก่อน
ผ้าข้าวผ้าหนึ่งเฮ้ย
ผ้าใหญ่มาก่อน
ผ้าข้าวผ้าหนึ่ง
หรือว่ามาไปก่อน
อ่ะ เข้าแถว
คนละลงไปยิบ
เอาแถวโตเอาเต้
เออมา
นี่นะคะแล้วก็
ได้
ต่อมา
ต่อเนาะ
ไปนั่นก็ได้
คนละอันก็แล้ว
เดินดีๆนะเดินดี
เดินเอาคนละอัน
พาข้าวพาข้าวนะคะ หมดเลย
กันเอาทั้งเลิกกันเอาทั้งเลิกวะ โต้ทั้งเลิก โต้ที่เลิก
เอารถมันจะ
เอาคนละอันไปเลยล่ะเออ
เอาอยู่เลยสำคัญหมดบ่
ทำกันเบิด
เอาว่าไหมโต้แม่โต้แม่
เราต่อเลยบ่ สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ประมาณนี้เนาะ
ลองโอเค
ไว้ค่อยเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ นี่กำลังเตรียมเนาะแล้วก็ สวัสดีค่ะ